สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มานี่ก็สิพามาเบิ่งวิธีโยงเรียนพี่น้องผู้ อันนั้นก็คนโยงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มือกล้องคือเก่าเหมือนเดิม คนทำงานสวนเรียนกับพาเลาะทวนทุเรียนพี่น้องเอ้ย พาเบิ่งหมากทุเรียนนี่ เห็นบ่นี่ อันนี้แหละพี่น้อง ลูกใหญ่ส่ำนี้แล้วก็โยงมันบัดทีนี้ วิธีโยงก็สิประมาณนั้นแหละพี่น้องค่ะ ผูกกิ่งผูกง่าไว้ ย่านง่าหักเนาะ เวลาลูกทุเรียนใหญ่หรือว่าหมากทุเรียนใหญ่ก็ย่านมันหักพี่น้องเอ้ย เราก็ต้องผูกไว้แบบนี้ เห็นบ่ นี่แหละทำงานสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็งานหลายแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ไล่โยงเรียน ไล่ตีดอกปลายกิ่งนำ ผู้โยงก็โยง ผู้ตีดอกปลายกิ่งก็ตี ผู้เป็นมือกล้องก็เป็นคือเก่าเหมือนเดิม บ่ได้ปะมือกล้องในแต่ละมื้อต้องเป็นอยู่แล้ว เบิ่งพาเบิ่งไปรอบๆ แต่ละต้น ต้นนี้โยงแล้วแล้วเนาะ ต้นนี้ แล้วล่ะบ่หรือยัง ต้นนี้ก็เริ่มโยงเป็นบางกิ่งบางง่าพี่น้อง ก็บ่ยังบ่แล้วเนาะ บ่ถึงวันแล้ว โยงเป็นบางกิ่งบางง่าเด้ เพราะว่าลูกมันพอโยงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มไล่โยงกันเนาะ นี่แหละพี่น้อง เราต้องผูกง่ามันไว้ หรือว่าผูกกิ่งมันไว้เนาะ ถ้าย่านกิ่งมันหัก จักหน่อยลูกทุเรียนใหญ่ขึ้นมานี่ มันหักพี่น้อง อันนี้เห็นบ่ ลูกทุเรียนน่ะมันมีลำลามแบบนี้เด้นี่ กิ่งหนึ่งมีจักลูกเบิ่งสินับเบิ่ง กิ่งหนึ่ง สอง สี่ หก แปด โอ้ ตัวนี้ 10 พู้นเด้อพี่น้อง ง่านี่ กิ่งนี่ 10 พู้น 10 หมาก 10 ลูกพี่น้องเอ้ย พู้น ง่าเดียวนี่ 10 ลูก สิว่าน้อยบ่ ค่อยเห็นแบบนี้นะ เจ้าว่า 200-300 ผู้บ่จัก ผู้ทางเทิงผู้ก็ยำย่างอยู่ ดกกะเพราอยู่ เต็มกกเต็มหมาก <laughs> เต็มกกเต็มหมาก บ่ผิดบ่ถืกอยู่นี่ เต็มกกเต็มต้นอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้น้อยเด้อ เห็นว่ามันย้อมมาแย่ม อันนี้บ่ได้น้อยเด้อ คือต้นนี้ก็ลูกใหญ่แล้วก็มีพี่น้อง คือต้นนี้ลูกใหญ่แล้วก็มี ลูกใหญ่แล้วก็มี ส่วนหลายก็สิส่ำกันเบิดพี่น้อง หลุดลื่นกันเล็กน้อย คือไข่เป็ดไข่ไก่เนาะ บางหมากหรือว่าบางลูกก็ส่ำกำปั้น บางลูกก็ส่ำสองกำปั้น หลุดลื่นกันไปพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง คอยเบิ่งน้อยๆ สิบ่แม่นน้อยได้นี่นะ เจ้าว่า 200-300 ผู้บ่จักอันนี้นะ ง่าหนึ่งกะตั้งหลายลูกหลายหมากเนาะพี่น้องผู้ อันนี้ไม้มาดามโด มาใส่โดพี่น้อง เวลาเฮามัดเสือกฟางเนาะ เฮาสิได้จ่องใส่กับไม้ ให้มันแข็งแฮงพี่น้องเอ้ย บัดต้นนี้นะกำลังค่ะ กำลังส่ำไข่เป็ด ส่ำไข่ไก่ ก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย แล้วแต่บางต้นเป็นบางต้นเนาะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ทำงานสวนเดียวก็อยู่กับสวนอยู่แบบนี้แหละ หาทำงานสวนทุเรียน เอาถ่ายสวนทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องไล่โยงไล่ตีดอกไปกิ่งหลาย โอ้ย หลายอย่างพี่น้องเอ้ย งานบ่ค่อยว่าง ช่วงนี้งานหลาย ต้องอยู่กับฮั้วกับสวน ต้องถ่ายฮั้วถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่งตลอด กับคู่มื้อกับคู่เว็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทุกมื้อทุกวันนั่นแหละ นี่มีแต่เบิ่งหมากทุเรียนนี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ